เขาคิดจะทำอย่างไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเราหลังจากนี้ ที่อยู่ในสถานการณ์ที่นิ่งเงียบกันไป ลองมาเช็คพลังงานความคิดของเขาไปพร้อมๆกันนะคะ เช่นเคยค่ะ นัชชาจะย้ำเสมอว่าเป็นการทำนายโดยรวมไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อะไรดีก็รับไป อะไรไม่ดีอย่าไปอินอย่าไปซีเรียสนะคะ ดูดวงกันเพื่อเป็นแนวทางและเป็นกำลังใจให้กัน นะ เดี๋ยวมาฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่า ใครที่อยู่ในสถานการณ์ที่นิ่งเงียบกันไป หรือบางคู่ก็อาจจะถึงขั้นจบกันไปเลยอ่ะ เขาคนนั้นคิดจะทำอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์นี้นะคะ เดี๋ยวเลือกไพ่สักครู่นะคะ แล้วมาฟังคำตอบไปพร้อมกัน นี้ขอไพ่ ทั้งหมด 8 ใบนะคะ 5 ใบละ 6 7 8 นะคะ ไพ่ Emperor 10 ถ้วยนะคะ 9 ดาบ Temperance ราชาไม้ 4 ไม้เท้า 7 ไม้ Hangman พลังงานที่เด่นๆนะคะ จะเป็นชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุไฟ และชาวธาตุลมนะคะ ราศีที่โดดเด่นจะเป็นชาวราศีเมษ จริงๆก็เป็นพลังงานโดยรวมสามารถที่จะดูได้ทุกคนนะคะ คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอีโก้ แล้วก็เป็นคนที่ เอาความคิดของตัวเองเป็นหลัก นะ เขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับในเรื่องของภารกิจหน้าที่การงานเป็นอันดับแรก เพราะว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่มองไปถึงในเรื่องของการเติบโตก้าวหน้า การมีชีวิตที่มั่นคง การมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือร่ำรวย หรือการงานที่ ประสบความสำเร็จนะ เลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นไปตำแหน่งที่สูง หรือบางคนอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ จนบางครั้งทำให้คนคนนี้เขาละเลย ในเรื่องของการที่ดูแลเอาใจใส่ความรักความสัมพันธ์นะคะ จะบอกว่าเขาก็มีความรักตัวเอง แล้วก็มีความเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง เป็นคนที่ ไม่ยอมแพ้ หรือจะเรียกว่าเขาชอบเอาชนะก็ได้ แล้วก็จะไม่ค่อยยอมให้ใครนะคะ ทีนี้ใน part ของ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ เขาก็ยังมีความรัก ยังมีความรู้สึกดีให้กับคุณอยู่ ความรู้สึกทั้งหมดยังไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะคะ ยังมีความนึกถึงคิดถึง ไม่สามารถที่จะเอาเรื่องของคุณออกจากความคิดเขาได้ บางครั้งนะ เขาคิดวนๆเกี่ยวกับเรื่องของคุณคิดมากจนเขาก็เครียด เก็บไปฝันร้าย เก็บไปนอนไม่หลับ เพราะมันมี ในส่วนของ คนคนนี้เขาพยายามที่จะสลัดเราออกจากความรู้สึกของเขา แล้วก็เดินหน้าไปเปิดโอกาสเรียนรู้คนใหม่ๆ แต่พอเขาจะเดินหน้ามันก็เหมือนมีอะไรมาฉุดรั้งความรู้สึกของเขา ทำให้เขายังวนเวียนกลับไปคิดถึงเรื่องของคุณ พลังงานของคุณกับเขาอะเชื่อว่ายังตัดกันไม่ขาดหรอก ต่อให้มีการแยกย้าย มีการเลิกลาหรือมีการ นิ่งเงียบถอยห่างกันออกไป เดี๋ยวมันก็จะต้องมีการกลับมาพูดคุยกันนะคะ ส่วนในกรณีที่ใครมีการบล็อกกันไป เดี๋ยวก็จะมีการปลดบล็อก นะคะ เพราะคุณกับเขายังมีในเรื่องของ วาสนาที่สัมพันธ์กันอยู่ ไพ่10ถ้วยเป็นไพ่ความรัก10เต็ม10นะคะ ไพ่สี่ไม้เท้าเป็นไพ่เฉลิมฉลอง เป็นไพ่แต่งงานนะคะ หรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องธุรกรรมของครอบครัว บ้านรถที่ดิน หรือบางคนอาจจะยังเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องของธุรกิจที่ทำร่วมกัน มันเลยยังตัดกันไม่ขาด ยังมีเหตุที่จะต้องวนเวียนกลับมา แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะมีเฉพาะในเรื่องของธุรกรรมไง เรื่องของความรู้สึกก็ยังมีนะคะ ไพ่10ถ้วย ยังมีใจ ยังคิดถึง ยังรักนะคะ แล้วก็ ตอนกลางคืนน่ะ เขาจะเป็นช่วงที่คิดถึงคุณมากเป็นพิเศษ จนบางครั้งก็มีอาการแบบคิดมากนอนไม่หลับเครียดกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วเขาคิดที่จะทำอย่างไร ต่อจากนี้ คิดถึงนะเนี่ย เหงาด้วย ว้าเหว อยากติดต่อกลับมา อยากพูดคุยนะคะ ช่วงเวลากลางคืนตามที่ณชาบอกแต่แรกว่าช่วงที่เขาคิดวนๆซ้ำๆเกี่ยวกับเรื่องของคุณหรือคิดถึงคุณน่ะ จะเป็นช่วงกลางคืน อยากทักนะเนี่ย แต่ไม่กล้าทัก ไพ่ใบต่อมา เขาอาจจะทำอะไรผิดต่อคุณก็ได้นะคะ คือไพ่สามดาบอาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าคุณเป็นแฟนเขาก็คือเขานอกใจ แต่ถ้าคุณเป็นแค่คนคุยเขาก็อาจจะมีคนของใจอยู่แล้ว หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ มีในเรื่องของตัวเลือกอื่นๆอยู่ ส่วนถ้าในกรณีที่ไม่มีเรื่องรักซ้อนหรือไม่มีใครเลยอ่ะ ก็คนคนนี้ The Moon และสามดาบ เขามีปมเกี่ยวกับความผิดหวังในอดีต ซึ่ง ความผิดหวังในอดีตครั้งนั้นอ่ะ คือสิ่งที่เขาอกหักมาเลิกลามากับคนเก่าๆอ่ะ มันยังเป็นแผลอยู่ในใจ จนทำให้เขาอ่ะไม่กล้าที่จะเปิดใจกับคนใหม่ๆ ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วแต่กรณีนะ เขาคิดจะทำอะไร ไพ่ The Star ช่วงนี้ อยากที่จะ เหมือนเป็นช่วงที่ถอยออกมาเพื่อพักใจมาฮีลใจ นะคะ อาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่จะเข้าหาเรา ทั้งที่ใจเขาก็คิดถึงนะ แล้วก็มีการมาส่อง แต่เขาคิดว่า ต้องการเว้นระยะห่างให้ทั้งคู่ ได้ไปฮีลใจตัวเองก่อน ได้ไปเช็คความรู้สึกตัวเองก่อน ว่าทั้งเราและเขายังต้องการกันไหม รอเวลาที่เหมาะสมถึงจะมีการ action อะไรบางอย่างแล้วยังไงต่อ คือเวลาเนี้ยเขาไม่พร้อมจริงๆนะ เขาไม่พร้อมในการพูดคุย เขาไม่พร้อมในการที่จะเผชิญหน้า หรือเขาไม่พร้อมที่จะ มีความรัก ไม่ว่าจะเป็นการกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณ หรือกลับมาคบกัน หรือแม้แต่การที่ไปเปิดใจให้กับคนใหม่ๆ เขายังไม่พร้อม ช่วงนี้เขาอยากอยู่กับตัวเองนะคะ เขาอยากปลดปล่อยตัวเองให้มันเป็นอิสระ แล้วก็เหมือนเป็นช่วงพักฟื้น ช่วงนี้มันจะเหมือนพักร้อนความรู้สึกพักร้อนหัวใจ นะคะ แผลเก่าก็ยังไม่หาย แผลใหม่ก็มาอีกแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะเหงาเขาก็เลือกที่จะอยู่นิ่งๆนะ เขาย้ายโฟกัสของเขาไปที่เรื่องการงานนะคะ ย้ายไปที่เรื่องกิจกรรม รูทีนชีวิตประจำวันของเขานะคะ ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงช่วงเย็นกลับบ้านนะคะ ก็คือโฟกัสจดจ่ออยู่แต่กับงานนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นวัยเรียนก็จะเป็นในเรื่องของการเรียนนะคะ โอ้ ขออภัยค่ะ เขาไม่รีบ เขามองว่าตอนนี้มันมีอะไรอีกเยอะที่เขาจะต้องไปทำนะคะ มันมีอะไรอีกมากมายที่เขาจะต้องไปค้นหานะคะ ไพ่ ใบนี้เป็นไพ่เดท ขอดูซิ โอเค เข้าใจละ คือปกติเดทน่ะ สำหรับอื่นน่ะ ม้าก็จะหันหน้าออกไปอีกด้านหนึ่ง หันไปอีกด้านหนึ่ง แต่เดทสำหรับเนี้ย เป็นม้าที่หันหน้ากลับ เดทคือคนเก่าหรือคนที่จบกันไปแล้ว ดังนั้น ตอนนี้เขาไปโฟกัสเรื่องอื่นๆ เรื่องงานหรือเรื่องกิจกรรมอื่นๆ จนเขารู้สึกว่ามันถึงเวลาที่เหมาะสมอ่ะ เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาเอง เพียงแต่มันอาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้ อย่างที่คุณคิด อย่างที่คุณคาดหวังนะคะ ไพ่ The Lover ดวงชะตาของคุณกับเขาอย่างที่บอกว่า มีพลังงาน ความเกี่ยวข้องกันนะ บางคนยังมีดวงที่จะได้เป็นเนื้อคู่ เพราะมีทั้งไพ่10ถ้วย เป็นความรัก10เต็ม10 ไพ่4ไม้เท้า ไพ่แต่งงาน และไพ่ The Lover นะคะ เป็นคู่รัก คู่รักที่เคมีตรงกัน คู่รักที่รู้ใจกัน เข้ากันได้ดี คนเก่าคนนี้เขายังไม่ไปไหน เขาจะกลับมาในวันที่เขาพร้อม เพราะฉะนั้นถ้าคุณเลือกที่จะรอก็รอแบบชิลๆสบายๆ อย่าไปซีเรียสนะคะ เพราะตอนนี้เขายังไปสนใจสิ่งอื่นอยู่เลย สิ่งที่เขาจะทำก็คือคิดในเรื่องการกลับมาแต่ไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนาย กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้นัชชาด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ